ได้ไหมโตโตขึ้นถ้าหนูน้าไม่มีตังกินข้าวป้าบอกมาเซนมาเป็นนี้กินอาหารีปร้านป้าก็ได้รานา Oh my god, on the way she said you can order but then we wait. Mhm. Mm okay. Wait a minute. Wait a minute Yeah. Yeah. Or she says you you can order but then we wait. I'm not so hungry. Yeah. Kai Sa food นะ.นี่, wait a minute for. Okay. พี่ไคซ่าเรามามาฟู้ด.ร้านซา. Đúng rồi, rất là อู่ปมากันเบาเรื่องนั้นติดสิดในรถสามจุโมกัวตึ้งหอยมาหาแม่ทุกอาทิตย์มาหาครอบครัวมาหาพวกตุ๋ไคหาครอบครัวเฮานีเ้ยสุดสัปดาห์เลิกเรียนมาแล้วก็จะมานั่งรถไฟมาหาแม่มาเจอเหตุการณ์แบบนั้นโทษสุดแล้วเดี๋ยวน้องมนัส กวนมถ้าหนูโตขึ้นใช่ป่ะหนูโตขึ้นเนี่ยเป็นร้านไทยตรงนี้หนูหิวข้าวหนูมากินข้าวตัวร้านนี้ได้เข้าใจไหมมาใส่มาใส่ป๊าป๊าก็มาม้าเหรอมาค่ะมาม้าก็มาป๊าป๊าก็มาทุกคนุ่งเหรอใช่ค่ะเพราะว่านุ่งน่ะเป็นกระไรนุ่งเหรอจ้าเพราะนุ่งน่ะป็นอันใหญ่เลยแล้วเหรอจ้าใครเป็นอันใหญ่คะลูกหนูน่ะเป็นอันใหญ่อันใหญ่คืออะไรคะลูก ผู้ใหญ่ใช่ไหมอันเล็กคืออะไรคะเบบี้ภาษาน้องนูนาอันเล็กก็คือเบบี้อันใหญ่ก็คือโตแล้วใช็อใช่ไหมคะแล้วหนูจะเปเรือใชตโอเคอืมุ่ปังุนย่าย่าพาหนูไปเี่ยวเรือ ลินเดย่าพาครอบครัวไปหมดเลยพี่กาซ่า้็ไปพี่อเล็กซีมอนไปหมดทั้งิตครอบครัวเวิร์ดเนอเลยอลเนไปาเไแล้วไปดอกกิดส่นมากให้กินอะไรกินข้าวเมกอตเมกสพอดอกกิดเดมอดพอเดมอดเด็ก ก็น right. ี่ไงใครซ่านั่งอยู anyways. ่ตรงนี้ไงค่ะหนูนะบอกทำไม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 อันนาไม่มาเดี๋ยวอันนามาค่ะอันนาเอาอังเม็ดไปขี้อยู่ขีค่ะใครซ่าก็อยู่กันนี่พี่ใครซ่ามาแล้วใครซ่าพูดกันใครซ่าพูดกันเลย Luna นุบบนาบ,บ,บอกอกเมมดียีตนุนาบอกนุนาบอกอังกฤษนุนาบอกอังกฤษนุนาบอกอังเ,บบงเขีจนมันก็เลยใชซอังกฤษกับนจก็ขี่ก็ใช่ด้นะเขาก็ขี่ขเหมือนกันเขาเป็นหมาก็เหมือนหนูหนูเป็นคนหนเป็นคนก็เหมือนเหมือนกัน ไทยสันขีโด้วยไทยสันคีดด้วยไทยสันขีแล้วก็ตดด้วยเหรอโอ้ตอดเหม็นมากเลยบางทีนึกว่าคนตดก็ไทยสันคีด้วยตดตดซึ่งเธอื่อเสือร <c oughs> ัไทสันฮิบ <c oughs> ัยซาอันคิดซาแต่ไทยสันตดเหมือนคนเลยเหม็นน่ะไทยสันน่ะใช่ไหมคะอ๋อหนูนาต้องสอนเขาใหม่นะต้องนิสัยดีๆโอเคไม่ใช่ไปคุมโปงกันสองคนเข้าใจไหม dan um, valt er bij om G ja,